เป่าใช่นะ
อยู่จานแสดง
โอ้ไปชายแดนพู
โดย
ไผพาไป
น้องเฮามาส่ง
อืม เป่าไผน่ะ
น้องเฮาน้องดอนนั่น
น้องดอน
โดย
เออ ไปส่งอยู่ชายแดนพู
โดย
เป่าลูกเจ้า สอนไปอันนั้นไปส่งแห้ง
ช่วงแห้งนี่ช่วงแห้ง
อยู่ใจ
นี่อยู่ชวน อยู่ไปอยู่ชวนพ่อแชง
ใกล้ๆเนี่ยบ่แค่นทางบ่
นี่ โด
สอนปลาบ่ อืม สอนปลาบ่ ได้หลายบ่ปลาได้หลายบ่ ได้หลายบ่ปลา อืม ว่าไง อ่าจ้ะ หม้อพดอ้วอ้วอ้วอยู่พี่น้องเลยเนาะแกงหน่อไม้ใส่หม้อ มีแนวอื่นใส่น้ำบ่พี่น้องไอ้สิ้นมงสิ้นหมู กระดกมุงกระดกหมูมีอยู่บ่บ่น้องอ่อน สบายดี
สบายดี
มีแล้วบ่กระดูกหมูใส่น่ะ
บ่มี
หรือว่าสิ้นหมู บ่มีบ่
บ่มีโดย
โอ้ยนี่พอดีแล้วบุญซื้อมาพอดีนี่ นี่ นี่สิ้นหมูเอ้า
โดย
อ่า
ขอบใจเลย
ไม่มีกระดูกมันเล็กหน่อยแกงใส่มันจะแซ่บ
โดย
เนาะ อ่าสิเหลือก็ย่างไว้อย่ามันเน่าเนาะ
โดย
ย่างตากไว้ ตากแดด ข้าวยังน่ะข้าวเพลนบ่
เนี่ย
กินข้าวเช้าแล้วข้าวยังน่ะ
กิน ข้าวเช้ากินแล้วยังข้าวเที่ยง
ข้าว ข้าวสวยบัดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> อ่า ไผไปหาน่ะลูกคือเก่าแล้วว่าเจ้า
โดย
ลูกบ่
ลูกเฮา
น้องคอนนะ
น้องคอนนั่นพา
โอ้
น้องทอนสองเอ้ยน้อง
เก่ง อ่า สองไอ้น้องไปหาหน่อไม้มา
โดย
สู่แม่แกง กลุ่มเลยพี่น้องเลยเนาะ
เฮาเมื่อเมื่อกี้นี้
อืม ฮะ
เฮาเมื่อเมื่อกี้นี้
อ่า
เมื่อแต่เป่า
มันจะเป่า
โดย
เป่าใช่นะ
อยู่จานแสดง
โอ้ไปชายแดนพู
โดย
ไผพาไป
น้องเฮามาส่ง
อืม เป่าไผน่ะ
น้องเฮาน้องดอนนั่น
น้องดอน
โดย
เออ ไปส่งอยู่ชายแดนพู
โดย
เป่าลูกเจ้าบ่
เป่าเฮานี่
เป่าเจ้านะ
โดย
เป็นหยังคือเป่า
เฮาเจ็บแต่เก่า เฮาเจ็บ
เออเจ็บคือเก่านะ
โดย เฮาได้ลูกก็เจ็บอีกเฮาบ่สบาย
อืม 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 อืมพระอาจารย์อยู่ชายแดน
โดย
อยู่ในวัดนะบ่
โดย
ที่บ้านน้อยเพิ่นเคยไปมาจักเนาะ
โดย
อืม เป่าแล้วไคแน่อยู่บ่
คล้ายๆนะ
อืม
หันเฮาเฮาบ่ได้ไปเป่านี่เฮาบ่ได้ม่วนบ่ได้ซื่น
อืม
เฮาให้ตลอด
เป่าแล้วไคแน่เนาะ
โดย
อ่า เป็นหยังวันทอง
มา
อืม
สิมาหุยมา
ระวังมดเด่นๆครบเด้อ อืมซอยกระดูกหมูใส่เลยมันจังนั้นแซ่บตำกระเบื้อก่อนบ่
เฮายันกินบ่ได้เฮา
มันพิษบ่
โดย
อืม
ให้ลูกเฮา
เอาไว้ให้ลูกก็ได้
โดยปิ้งให้ลูก
กัน กันผิดกรรมเนาะ
โดย
อืม อ่า เป็นได้นอนเนาะนอนหลับฝันดีอยู่
โดย
<laughs> อืม นอนนำกันเบิดเลยบ่เบิดลูกเต้า
นอนนำกันหมด สี่ห้า
อืม สี่ห้าคน
โดย
อืม เอารถเจ้าน่ะบ่ไป
บ่รถน้องเฮา รถเฮาเสียกระแจ
กระแจเสียแหละ
โดย
เอ้า
กระแจกระแจเฮาใคร
เจเปิดรถกระแจประจักษ์เนี่ย
โดย
เสียอยู่ไส
ผัวเฮาเฮ็ดเสียจักเสียอยู่ไสเฮาบ่ฮู้
ฮะ ปู
ผัวเฮาเฮ็ดเสีย
อะไรขี่เฮ็ดจังได๋จะขี่ได้บัดนี้
เฮ็ด
ต่อตรงเอานะ
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะ แจรถก็เสียเพราะกระแจรถ
คันเฮาดี ดีเฮาค่อยเรียน
อืม
ยังเฮาบ่ดีเฮา เรียน
อืม มันจะคอยเฮียนเอา
โดย
อืม
ท่านอ่านอ่ะ ปรับเลย
แชร์มาลงมาเล่นบ่แชร์นี่เนาะ ลงมาเล่นน้ำเจ้าอยู่บ่แชร์
ลงแล้ว
อืม
ตอนเฮาเมื่อนั้น เรามาเล่น
อืม นั่นเป็นน้องสลาดนอนบ่จักเนาะ
โดย
เพราะน้องสลาดมันมักนอนยาม
เฮาถามแล้วให้บอกเราเราไปบอกแล้ว
อ่า เพราะว่าหลายคนหลายคนก็คิดฮอดน้องสละพี่น้องเนาะ อืม มามาวันนี้ก็เปิดคลิปเปิดภาพพี่น้องเนาะ
ปาดึงแซมไปเลยไปเลย
อยู่บ้านน้อง อ่า ออนเนาะหรือว่าแม่น้องวันวันใหม่ น้องวันใหม่ก็ให้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ
แม่ดาบวง
อืม มาก็พอดีเพิ่น แกงหน่อมงหน่อไม้เนาะ อ่า น้องซ้อนคือสิไปให้น้องซ้อนเนาะ
ไป คนมั่นไปส่งแห้ง
ส่งแฮงเพิ่น
โดย
อืมบ่ได้อยู่ซื่อเนาะน้องซ้อนเพิ่นนี่เนาะ
อ่า
ไปตลอดพี่น้องเอ้ย
อันอ่ะ
อืม ไหนลูกคือให้ตลอดแท้
เฮาลมรถ <laughs> ลมรถ
ฮะ
อืม
อืม ลมรถรถล่ม
โดย
อืม
น้องเฮาจอด
อืม
กึ่งบ่ได้
อืม
เฮาลม บาดนี้
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพลงกับเสียงดังชับบาดเลย แล้วข่อยคลิปข่อยสิรอดบ่ อืม เขาวงเขาเบื่อตั้มแล้วบ่
ยัง
เขาเบื่อตั้มแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
คือบ่ตั้ม
โดย
ตั้มมีดบ่มีดบ่เขาเบื่อเนาะแกนะ
เฮาทาซุปหน่อไม้ก่อน
ถ้าทำไมจืดก่อน
โดย
อันนี้ว่าเจียวใส่นะ
แจ่วเฮาตำ
<laughs> อืมบอนเพิ่นเฮ็ดกินกับพี่น้องเนาะ อืม อ่า ไปเดี๋ยวน้องออนย่างขึ้นเพื่อนน้องแซ่กันเด้อเสยเด้อ อ่าๆเดี๋ยวจึงมาใหม่เด้อ โดยโดยโดย เอาซีนหมูมาส่งให้พี่น้องเอ้ย อ่า หาน้องซ้อนเพิ่นซ้อนกะ ตอนแรกเนาะช่วงเว้นเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นมัน หาไปเวียกไปงานเนาะ เดินขึ้นไปเยี่ยมไปยามน้องสลาน้องแช่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม แดดเที่ยงเว้นพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน อ่า พอดีรอท่าพี่น้องเนาะ สี่โมงแรง นัดกับ อ่า นายบ้านสกีพี่น้องเอ้ยซื้อดิน ให้กับครอบครัวน้องนางน้อย เนาะ เพิ่นนัดสี่โมงแรง ตอนนี้เฮาก็สิบสองโมงพี่น้องเอ้ย แดดเจือดจ้าขนาด อืม แดดแห้งลาย อ๋อแดดแห้งลายจะวิ่นวัวพี่น้องเอ้ย โอ้น้องสลา ฮะ
เออไปดิ
ว่าดีไผนี่ สาวเวียดไปทางใดนี่ ฮะ
ต้ม
เฮ็ดหยังกิน
มี ต้มมี
โอ้มี
เออ
โอ
ต้ม้มีน้องสลากิน
คิดว่าแกงหน่อไม้ซะดอก
แกงแรกแต่เช้านี่นี่มัน
อืม
จะกินบ่
ฮะ แซ่บอยู่บ่
ก็ไม่ได้
ฮะ
ชอบคุณละทั้ง เห็ดนั่นแหละ
<laughs> อืม ตัวมีสละบาดนี่
อะไร
อ่า อืม <sighs> ไผไปหาน้องแชร์ อืม
อ๋อ เชีย ยามมาตันก็ หาทำไม
เออ ไปเสียมันต้นไป
มีต้นเฮานั่นแหละ
อืม เสียยามันต้นอยู่ให้นะ
เออ
อืม หาหน่อใหม่มาเลย
เออ
อืม
เมื่อก็หาทำไม
อืม หอนเนาะ หอนหลาย หอนจนวินหัวพี่น้องเอ้ย สละ
ฮ้อนแดด
อ่ะสละเอ้ย โอ้เห็นงามทำไมนี่ ฮะ สบายดี กินมีแห้ง ผู้บ่ต้มกิน สบายดีลุงเลยไหม เอาไป สบายดีป้าลุงไว้ ป้าลุงคิดฮอดเลย
เราญาติเขาบ่จักอันนี้เนาะ
อืม
มันค่อยๆลี่กันเด้อ
อันนี้แปลกๆแล้วตรงนี้ บ่สละ ย่านบ่ ย่านลุงเพิ่งบ่ มืดแท้บาดนี้เนาะ อ่า สละ
ตั้งก็ตื่นแต่นอนบ่จักนี่
อืม เอาสละ อืม สวัสดีไอเวียด ไม่ใช่ ฮะ อยู่เพื่อน คือว่าไปหาหน่อไม้มาวะ จะบ่ไปหาหน่อไม้
ไปเช้า
ฮะ
หาหน่อไม้ไปเช้า
จะแม่นว่าภาษา บ่ จะว่าหยัง
ภาษาเซเว้าคอย
อืม
ให้เอื้อยเพิ่นให้เว้าคอยอีกพี่น้อยเนาะ
ว่าอยู่ในหูคอพุ่นเนาะ ซาเอ้ย กินหยัง ตุ้ยขึ้นได้พี่น้องสลาคน
เป็นหวัดคือกันเนาะนี่ก็น้อยๆนี่ก็ได้
อืม อืม
มาลุงเพิ่นว่าให้ถ่ายน้องชะลาเฮิงๆแหน่เพิ่นว่าเนาะ
อืม
จักสิถ่ายแนวใดจักสิเว้าแนวใดกับน้องพี่น้อยเนาะเพิ่นยังเว้ากับเราบ่ได้พี่น้องเนาะ
กินนะ
เพิ่นน่ะน่าจะเว้าได้อยู่ทางภาษาเพิ่นแต่ว่าทางภาษาเราเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะ
ใจเด้อ ใจเด้อ อ่ะ บอละ มีบอละบอให้อีกให้ลุงอีก ให้ลุงอีกไว้ ให้ลุงอีก เป็นวัดเหรอ เอา บ่ได้นอนบ่มื้อนี้บ่ ตื่นแล้วบ่ ตื่นนอนแล้วบ่
พอแล้วเนาะ
ยังบ่ได้นอนอยู่
มิดยังบ่ได้นอนบ่จักนี่เนาะ
อืม
แดดส่องเข้ามาร้อนครับพี่น้องเนาะ
แดดของเพื่อนเพิ่นก็ไปนอน อืม หาสละ สละเอ้ย เมื่อบ่มีต้มมีบ่ ฮะ บ่น้องแซ่ สวนไห้ของน้องซ้อนนี่ไกลบ่
ใช่ใช่
ไห้ของน้องออนออนนี่
ให้น้องออน
ให้ให้น้องซ้อนนะ
น้องชอน
ให้ของพ่อผัวแล้วนะ
ก็ใกล้แหละ
ไปทางไห้เจ้าบ่ ไปทางเดียวกันบ่
บ่ ต่างต่างกัน
ไปไปคนละทางบ่
เออ
อืม
เออไกลแหละไอ้
ไกลบ่ โอ้ไกลของเจ้าไปอีกบ่
<laughs> เออ
อืม
กะขี่รถไปย่าง
ยางมาฮอด
ย่างฮอดฮอดอ่ะกลางคืนนะ
อ๋อโธ่
ก็ไกลแหละ
ไปกลางเว้นกลางคืนฮอด ไกลพะโล
คันไปแต่เช้าก็ฮอดช่ำนี้แหละ
อืม ถ้าขี่รถจักรไปประมาณชั่วโมงหนึ่งสิฮอดอยู่เนาะ
เออ คันขี่รถจักรอ่ากะฮอด ชั่วโมงนึงแหละมาพญากะ
อืม
มานี่ฮอด
อ่า
ช่ำนี้ฮอด
อืม อืม รัวไกลอีหลีซะน้องซ้อนมันไป อ่า เฮ็ดเวียกนี่พี่น้องเอ้ย
ละชอนไปให้
อืม สอนไปอันนั้นไปส่งแฮง
ช่วงแห้งนี่ช่วงแห้ง
อยู่ไส
นี่อยู่ชวน เดี๋ยวไปอยู่ชวนพ่อแชง
ใกล้ๆนี่บ่แคมทางบ่
นี่ โอ้ย
เออ
คันไปช่วงแห้งกะคันช่วงแห้งขึ้นมาต้นน่ะก็นี่ ชวนนี่แหละ
อืม เออ ใกล้ๆนี่เนาะ
เออ
เพิ่นกินข้าวอยู่หั้นเลยบ่
เออกินข้าวอย่างนี้
แคมทางนี่บ่ก่อนฮอดบ้านสกี้นี่บ่
นี่ทางทาง
เออ
ทางแวนนี่ไป อยู่ชวน ไปนี่มาทางแวน
อืม
ไม่ได้ไกลนี่ชวนอยู่อยู่บ้านเฮานี่
เอออยู่บ้านอยู่บ้านซะแล้วนี่
เออ ไม่ได้ไกลย่างก็ได้
อืม บ่
โอ้อยู่ในซ้ายมือนี่ทางก่อนฮอดทางโค้งนี่บ่จักก่อนฮอดอันลานซื้อมันเด้อ
คืนนี้ก็เราก็ไป <laughs> นึกกดมัน
อืม
คืนนี้ เอาไปการเขียด
ก็ไปกัน เจ้าไปการเขียดเขาขุดอยู่หั้น
<laughs>
<laughs> ได้บ่ไปการเขียด
ไม่ได้
อืม
บ่มีเขียด
เห็นบ่บ่เห็นมันบ่จัก
<laughs>
<laughs> มีแต่ว่าบ่ได้ เออ
เลือกบ่ได้
ฝนบ่ตก
อืมลูกเด้จะปะไว้
ฝน
บ่มีเขียด
ไสซะ น้องซาร่านี่ปะไว้อยู่เรือนบ่
ในสลาปะเยือนค่ะลำยายแต่เอื้อยเฮานั่นแหละ
อืม
หากอยากกินบ่มีอาหารกินก็ประกาศเลย
ทางแม่เพิ่น
ได้อยู่บ่ไป ฝนบ่ตกเขียดสิออก
<laughs>
ไปกับไผ
ไปหมดอ่ะอยู่บ้านบ้านนี่เด็กน้อย
อืม
อืม
อืมอืมไปนำกันเบิดเนาะ เอาซะเนาะ อ่าไปลวกแล้วหรอบ่ อืม
มาลุงเพิ่นก็คือว่าขอหาง่ายมันเรือนครัวเพิ่นไปเนาะ เพิ่นมีเวลาเด้อพี่น้องเนาะ อ่าก็ เท้าห้าเท้าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ
เอ้ย
ก็สุดแต่จะเฮ็ดจะหาแหล้วเนาะแต่ว่าเวลาบ่ค่อยมี เราต้องเบิ่งแยงลูกน้อย
อืม
เนาะ ลูกก็กำลังเป็นตาแพงพี่น้องเนาะ ไปปะละเลยก็บ่ได้แหล้วพี่น้อง อืม เฮ็ด
เห็นยังสละ เอาติดไม้นะเอา สละเอ้ย เอาสละ เอาไม้นี่ เนี่ย นายนาย นาย นาย ว่าบ่ หืม นาย นี่หนีบคอ
หนีบคอ หนีบคอ อ่าเนาะ คือจักจั่นเลไลกับห้องแซวแซวอยู่เด้อพี่น้องเนาะ
เห็นผู้เดียวงอมๆแล้วก็ภาษา
บ่มีหมู่บ่มีคู่เนาะ อืมใครอยู่ดอกเพื่อนเพิ่นอยู่เทิงสูงแน่พี่น้องเนาะ แล้วก็อ้อมหัวอ้อมขังเฮ็ดดีดีงาม
สละ ไปใช้ ไปหาเขียดบ่ บ่
ไปเลยพี่น้องเตาะแตะเตาะแตะไปเลย
อืม
เนาะ
อย่างมาไว้มันตากแดดไว้สละ อย่างมาอย่างมา ตากแดดไว้
อะไรเนี่ยทางนั้น เรามุดพอกับเรา
อืมเป็นหวัดเหรอ
มุดลงเลิกพวกเลยชาย
ตากแดดตากหน้าสละเอ้ย เอา <sighs> แม่กำลังต้มมีกิน กินแต่มีมาเข่าบ่กิน บ่ กินแต่มีเข่าบ่กิน
มึงสิไปหาปลาบ่น่ะ
อืม
ไปไหนเนาะ
สละ สละเอ้ย จะสิไปหาปลาบ่ เฮ็ดตุ้ยสิดังแล้วแหละ <laughs> เออเพิ่นเอาเครือเนาะพี่น้องเนาะ มัดให้เป็นวงกลมแล้ว
อายะเราได้เห็ดนะ
อายะเพิ่นบ่เฮ็ด
อายะเห็ดบ่ เห็นบ่ของอายะบ่
เอาอายะเพิ่นไปใส่อะไรขึ้นแต่เก่าเขามาก็เห็นอายะ
อายะช่วยบ่ อายะช่วย
เพิ่นเว้าเป็นแต่ภาษาเพิ่นบ่
อืม
อืม
นี่อายะบ่นี่อายะเห็ดบ่ บ่มาให้ลุงบ้างเนี่ย
ละบาด
นี่อายะช่วยบ่ ฮะ อายะช่วยบ่นี่ บ่ อืม ช้อนช้อนเออช้อนก็เป็นบาทนี่ โอ้ <laughs>
เก็บภาพแบบไกลๆให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันพี่น้องเนาะ
อย่าช่วย
เพราะว่าเข้าไปใกล้เพิ่นบ่ได้เนาะอยากให้พี่น้องเห็นอยู่แต่ว่า
สอนบ่ สอนเป็นบ่
เพิ่นก็ย้านเด้อพี่น้องเนาะ
ไปไปกินมีไป กินมีนะแม่เด้อ
นี่มาจากหัวมัน
เอ้าคือบ่ขึ้นมากินพี่อันแซ่
นะพอละ
ขึ้นมาถึงพี่มามาโอ้ไปตั้งอีกดิน
เอออานั่ง
โอ้ยข่อยนั่งกันใช้ก็ได้ดอกมามาขึ้นมาพี่
กินอยู่เตียงหมดแหละ
เออขึ้นเอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่
พอละนั่ง
จะมาลงไปพี่ช้างพุ่นน่ะนะอ้ายเอาขึ้นมาพี่เด้อ
อืม
มามามา
พอแล้วอานั่ง
โอ้ยบ่บ่บ่ขึ้นมาโลด
สอนเลยนะสละ บ่บุญคิดว่า
อืม
เออเนาะ
นั่นล่ะลานั่นน่ะ
มันถือฝุ่นได้ฮะ
ข่าวซะละ กินรถกินรถ บอกกินพี่น้อง บอกกิน
ตัดอะไรเยอะไหม เจาะย่อยปลาตะ
เอ้ยเพิ่นบอกนี่ติดไปคอ
อ่า
บอกกินข้าว
เลยเนาะ
อืม
เพิ่นเว้าเป็นอยู่เด้อพี่น้องเนาะแต่เพิ่นเว้าภาษาเพิ่นภาษาเฮา
จัดเอา นั่นจับมาก่อน
ไปด้วยเยี่ยมๆไปไว้
อืม กินไหมฉลาดกินมีกินมีนะมี สอนปลาป่ะ อืม
อืม
สอนปลาป่ะ ได้ร้ายป่ะปลาได้ร้ายป่ะ ได้ร้ายป่ะปลา อืม ว่าอะไร
<laughs> เป็นป้าเขาเว้าภาษาลาวถึงกะเชีย
อืม เสีย เสียป่ะ เออเสียจวด อืม อืม
จัดเอานี่มา จัดเอาละ
จะโดยก่อนไป
จัดเอาเมื่อเฮาเนี่ย จัดเอา
บอกกิน บ่ยอมกินข้าวกินน้ำเลย
บ่อยาก
โอ้
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็ไม่ได้กินแบบนี้แหละฉลา
อืม
มัมมัมอยู่อ่ะ มัมมัมไหม
มัมครับ
นั่นจ้ะ
มัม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  มับมับ โอ้หายพี่น้องนะ
อืม แล้ว
ข้าวเหนียวคือข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ทางนี้พี่น้องเนาะข้าวอยากออกแดงๆคือข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้องเนาะ
แม่ไปหาเขียดมากินมื้อครึ่งกับเจ้าว่าลักไปหา
หายเด้
อัดอ่ะ
ผู้บ่าวจักไปหาว่าการเขียด
เมื่อปะหาผู้บ้าปะหา
แม่นแน่ดิเนาะ
ก็การเครียดละ
อ่า หาผู้บ่าวกลมันจัก บ่สละ
เออเขา
แม่ลักไปหาผู้บ่าวไปหา
จะทาบร้านเขานี่ไปปะหาผู้บ่าวปะ
เลี้ยงเขียด <laughs>
เออ
น่าจ้านะไม่ใช่
ใช่
สลา
กินมีกินมี กินมีไหม อืม บ่กินมีป่ะ หืม ฮะ มีหยัง มีหยัง
กินมีเมตูเวียงจันทน์พระ
มีมีตู้เป็นจันทร์บ่
เด้อ
อืม สละ กินมีมีตู้เป็นจันทร์บ่ ขอบใจ ไปเด้อ ไปเด้อ
มาไอ้กัน
อืม ถึงงอมแงม อืม ฮ่า นี่เมื่อปะได้บาทนี่ ไปหาเบิ่งบอซ้อนก่อน แล้วก็จะไปหาเบิ่งเอกสารตื่มพี่น้องเนาะ ผมมีเอกสารเซ็นในบ้านเรียบร้อยแล้วแมลง ลงไปสิโปนก็ลืมพี่น้องเลย อ่า เดี๋ยวไปหารอบบังบันดงก่อน
เฮ็ดได้กินข้าว
ไปซื้อดินในพันอยู่
อัดอาหารอ่ะ
บ้านสกีพีนพี่น้องเลย
จ้าจ้าจ้าตุตุตุ
ไปลุงเมื่อก่อนเด้อเชเด้อ
โอ้ย
กินป่ะ จ้าเข่าเด้อกินเข่าเด้อ
จ้าละจ้า
กินกิน
จ้านี่
เออ
อืมจำกินเองบาดนี่
เออ มันมากินเองเนาะบ่อยากให้แม่ป้อน ใช่ป่ะ หืม ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
โดย
กินกินกิน
มาดู สลากินข้าวก่อนพี่น้องนะ
ห้องห้องห้องลุงบุญกินข้าวกินข้าวเด้อลุงบุญ
อืม
จำจำจำ
<laughs> คำเดียวไปแล้ว อืม
ฮะ กระจ้า กระจ้า
ไปพอเพิ่งเฮาซะไป
โดย
ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้
ไปบ๊ายบายกันเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
เนาะอืม
บ๊ายบายกันเด้อน้องสละเด้อ
ใจเด้อ
มาเยี่ยมมายามมาเล่นน้ำ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไป
ซื่อๆบัดนี้
บ๊ายบาย
ลุงเด้อ
ครับพี่น้องเอ้ย
ป้าลุงอ่ะบ๊ายบาย
เออ
เขาติดมือละ
เมื่อก่อนเด้อลุงเมื่อก่อนเด้อ บายเด้อ
เลย
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ผมก็จะได้ขอจบคลิปเนาะไปทางอื่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาก็สิได้ขอตัวลำลาก่อนกลับกันเด้อน้องเซเด้อโดยสบายดี
เลย
อ่า
สบายดี
ไปเถอะ
สบายดีสละ
บายดี
สบายดีแซ่
ไปสวัสดีเด้อ
โอ้ย สบายดี
ไปน้องสละ
นั่นล่ะ
เนี่ย
เอาตกน้อยๆ
อ่ะไปหน่อยเนาะ
อืม
ขอตัวลำลาก่อนเนาะ
โดย
ไว้ฮอนแดด
อืม ไปซะพี่น้องเนาะบุญขอจบคลิปก่อนเด้อซะเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ผมมีหยังหลายมาเยี่ยมมายามทางน้องออนแล้วก็น้องแชร์ เนาะก็ระหว่างรอถ่าซื้อดินตอนแรงพี่น้องเนาะตอนนี้สิไปค้นคว้าหาเอกสารก่อนเนาะ ไปสาระพี่น้องก่อนเด้อสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
โอ้ยไปซะพี่น้องลาก่อนสบายดีเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายบายบายจ้ะบ๊ายบาย
บายบายบาย
อ่ะบ๊ายบายอ่ะ
แล้ว